ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานของเรานะคะ ทีมงานวัย 18 อ้อๆนะคะ กำลังเดินทางต่อจุดต่อไปนะคะ นะขบวนของเรานะคะ <coughs> ก็จะเป็นทีมงานที่ เราออกกำลังกายด้วยกันทุกๆวันที่ สวนสุขภาพสิริกิติ์นะคะ วันนี้ฟ้าใหม่ อยากมาทำคลิปนะคะเพราะว่า ทำคลิปถ่ายนะคะสวนสุขภาพทุกวันนะคะ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาถ่ายคลิปสวยๆนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ พอดีนะคะ ถามลูกสาวว่าแม่อยากมาถ่ายคลิปต่างจังหวัดเขามีจัดทัวร์ไป ค่าทัวร์ไม่แพงหลักร้อยนะลูกสาวว่า จัดเลยนะคะเพื่อความสุขของแม่นะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่ลูกสาวบอกว่า ใช้มันให้มีความสุขที่สุดนะแม่นะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะเพราะว่า ถ้าอายุมากกว่านี้แล้วแม่จะไม่ได้ทำนะคะ ในสิ่งที่ลูกสาวมอบให้เรานะคะตอนนี้เราก็กำลังพากัน เดินขึ้นไป จุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูจุด ต่อไป จุดต่อไปเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดนะคะผาอาทิตย์อัสดงแล้วนะคะ ผาตรงนี้จะเป็นที่ชมวิวนะคะ ของจุด ทุ่งนะคะ จะมีผู้คนนะคะมาเช็คอินตรงนี้มากมายนะคะคนอื่นเรามา อยู่บริเวณนะคะจะมีนะ ป่านะคะหนาทึบนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่านะคะ ผานะคะอาทิตย์อัสดงนะคะ เป็นผาที่นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมดูอาทิตย์ตกดินแต่สามารถดูหมอกในตอนเช้าและพระอาทิตย์ ตกดินในยามเย็นนะคะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทุ่งสวรรค์นะคะทุ่งบัวสวรรค์หนึ่ง ห่างจุดท่องเที่ยวประมาณ2 กิโลนะคะ ต่อไปก็จะมีเทือกเขานะคะพญาฟอนะคะอำเภอภักดีชลบุรีนะคะนี่ก็คือ นะคะ ภาพที่เขาถ่ายเอาไว้นะคะ บรรยากาศที่ผาอาทิตย์อัสดงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนๆนะคะถ่ายรูปกันนะคะ เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกันนะคะ สวยงามนะคะ เราก็ทำคลิปไปนะ <laughs> เจ๊คนสวยนะคะ เจ๊คนสวยอำเภอหนองกี่สวัสดีค่ะเจ๊คนสวย เจ๊น่ารักนะคะแต่งตัวน่ารักเนี่ย60แค่อายุนะคะ แต่ความจริงหน้าแค่40นะ มาวันนี้นะคะ เด็กเด็กต่ำกว่า40หมดเลยนะคะ <laughs> นั่นเจ๊มอยร้อยล้านนะคะ เจ๊มอยร้อยล้านกำลัง action นะคะ
เย็นมาแล้วลูก เย็นมาแล้วใส่หมวก
บรรยากาศนะคะ สวยงามมากนะคะ เจ๊มอยกำลังถ่ายรูปนะคะ เจ๊นกก็กำลังนะคะถ่ายรูปให้เจ๊มอยร้อยล้านอันนี้คือคุณปราณีคนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยประจำหนองกี่คนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจคนนี้สาวโสดนะคะ Good morning นะคะ Good morning นะคะ หมอกสวยงามนะคะ นี่คือเป็นจุด เช็คอินนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินที่ ใครมาต้องมาเช็คอิน มุมนี้เดี๋ยวฟ้าใหม่ก็จะเช็คอินเหมือนกันนะคะ เรามาเช็คอินนะคะ ตรงนี้ ด้วยกันนะคะ ใครมาต้องมานั่งตรงนี้นะคะ เนี่ยมาเช็คอินตรงนี้นะคะ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดเช็คอินนะคะ ที่นะคะนักท่องเที่ยวนะคะ ชอบมาเช็คอินกันตรงนี้นะคะ ก็บรรยากาศตรงนี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็เห็นกันนะคะ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือหมอกนะคะ มองลงไปก็มีแต่ต้นไม้นะคะ หมอกนะคะยามเช้าสวยงามนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังนะถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปเก็บภาพความทรงจำดีๆนะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยมาที่นี่นะคะ วันนี้ทัวร์ของเรานะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะถึงได้มานะคะ สูงกว่านั้นไม่ได้มานะคะเนี่ยบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆกำลังถ่ายรูปกันนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เจ๊มอยคนสวยนะคะ เจ๊นกนะคะแล้วก็ พี่ปราณีคนสวยนะคะกำลังถ่ายรูปนะคะ วันนี้ทัวร์ของเรานะคะ เด็ก 18 ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าต่ำกว่าสูงกว่า 18 ปีเราไม่ได้มานะคะ เจ๊นกเหมือนตุ๊กตาไหมคะนะตุ๊กตาบาร์บี้
How are you today?
อ้าว How are you today นะคะนะมีสาวสวยนะคะ เก่งภาษาซะด้วยนะคะ เราเคยไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ พี่ปราณีแกเป็นคนน่ารักนะคะ ตอนนี้เราก็เดินลงนะคะ จากจุดชมวิวตรงนี้นะคะ เราจะเดินไปจุดต่อไปนะคะ เพื่อนๆ18เราหายหมดแล้วนะคะ เหลือไม่กี่คนนะคะ <laughs> เพื่อนๆ18นะคะวัย18 18 ปีอ้อๆนะคะ ที่เหลือฝากธนาคารไว้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในวันนี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆกำลังเดินลงกันนะคะ เราจะไปจุดต่อไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลง ไปจุดต่อไปนะคะ จุดนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ